สำหรับคนที่กำลังสนใจจะเป็นเจ้าของโครงการบ้านจัดสรรนะคะ วันนี้นะคะเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนะคะ เรารับสร้างโครงการบ้านจัดสรรด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาตรวจหน้างานการก่อสร้างโครงการรุ่งนภาโฮมเมืองพลนะคะพิกัดอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นโครงการบ้านพรีเมียมนะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของโครงการบ้านแบบนี้นะคะ ต้องติดต่อทีมงานเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านด้วยนะคะทำไมเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านต้องเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ไม่เหมือนใครต้องบอกไว้เลยนะคะว่าเรามีทีมตรวจสอบอาการก่อสร้างทุกๆขั้นตอน แทนเจ้าของโครงการและที่สำคัญนะคะ เราใช้ช่างฝีมือเฉพาะด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานโครงสร้าง งานก่อ งานฉาบ งานโครงหลังคา งานมุงหลังคา งาน skim coat งานกระเบื้อง ทุกๆขั้นตอนเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้าน ใช้ช่างฝีมือเฉพาะด้าน สร้างจบ งบไม่บานปลายนะคะ ต้องติดต่อทีมงานเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านค่ะ